สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูความง่ายในการฝากและถอนเงินในแอป iUX กันค่ะ เริ่มที่วิธีการฝากเงินกันก่อนนะคะ พอเข้ามาในแอปแล้วก็เลือกบัญชีที่ต้องการฝากก่อน แล้วกด Deposit หรือเติมเงินค่ะ ต่อมาก็กดเติมเงินผ่าน คิว อาร์ Payment ค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการฝากเข้าไปค่ะ ขั้นต่ำ สิบ ยู เอส ดอลลาร์หรือ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ แล้วก็กด Submit และแอปจะให้ คิว อาร์ Code มา แล้วก็เซฟแล้วเอาไปสแกนในแอปธนาคารของเราเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ รอระบบยืนยันไม่เกิน หนึ่ง นาที ก็จะมีเมลแจ้งว่าเงินเราเข้าแล้วนะ แล้วเราก็กลับเข้าไปดูในแอป iUX พร้อมเทรดได้ทันทีเลย ต่อไปมาดูวิธีถอนเงินกันค่ะ ง่ายไม่แพ้กันเลย รอบนี้เรากดถอนจากแถบเมนูนะคะ เพราะสามารถเลือกฝากหรือถอนจากบัญชีที่ไม่ได้อยู่หน้าโฮมได้ค่ะ โอเค เลือกบัญชีแล้วเลือกการถอนแล้ว ระบบก็จะแสดงบัญชีที่เราผูกไว้กับแอปให้ตรวจสอบก่อนนะคะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินที่ต้องการถอนลงไป แล้วก็กดส่ง ก็จะมี โอ ที พี ส่งไปที่เมลให้เรามากรอกนะคะ ก็ต้องเข้าไปดูเมลก่อน โอเค กรอกเสร็จแล้ว นี่เลย ก็จะมีสลิปขึ้นมาให้ เราก็รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะมีแจ้งเตือนต่างๆมาค่ะว่าเงินเข้าบัญชีเราแล้วจริงๆนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ง่ายมาก